หลุด สวัสดีครับอ่าเมื่อกี้สายโทรศัพท์ลูกค้าเข้ามานะครับ ก็รับสายสักครู่นะครับ เดี๋ยวยังไง ฝากเพื่อนๆพี่น้องนะครับแชร์ไลค์นะครับไปหน้าเฟซหรือว่า อยากให้บุคคลที่ท่าน นะฮะ รักนะครับต้องการได้รับความรู้ด้วยนะครับแชร์ไปหน้าเฟซเพื่อแบ่งปันความรู้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเมื่อกี้หลุดนะฮะเนื่องจากลูกค้าโทรเข้ามานะครับเรื่องขุนแผนนะครับ อยากจะได้ขุนแผนนะครับก็เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับพระแท้ผมมีแบ่งปันอยู่แล้วนะครับไม่ต้องรีบร้อนโทรเข้ามานะครับ นะฮะ รักนะครับต้องการได้รับ สวัสดีนะครับท่านใดเพิ่งเข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคัดลอกลิงก์นะครับไปวางที่หน้าเฟซนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับจะบรรยายต่อนะครับ จะบรรยายแล้วก็ให้ความรู้ต่อนะครับ แต่ใครถ้าใครไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะครับใครยังไม่ว่างนะครับก็ไว้ดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ส่วนใครมีคำถามอะไรนะครับสามารถพิมพ์สอบถามได้นะครับ เกี่ยวกับปีหนึ่งห้านะครับเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็พุทธคุณหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามที่คุณสงสัยนะครับ คุณถามได้ในไลฟ์ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะตอบให้นะครับ ทุกคำถามนะครับ ตอบได้หมดครับไม่มีหมกเม็ดนะครับ มีแบ่งปันอยู่แล้วนะครับไม่ต้อง อ่าโอเคแชร์หน้าเฟซแล้ว สวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้มีคนดูอยู่ประมาณสองท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าเห็นว่าคลิปหรือว่าโพสต์นี้มีประโยชน์นะครับ ไลฟ์นี้นะครับ ก็จะแบ่งปัน สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับจะบรรยายต่อนะครับเมื่อกี้มีลูกค้าโทรเข้ามาอยากเช่าขุนแผนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับ พระแท้ พระแท้มีครับแต่ว่าคนซื้อไม่มีครับ คนซื้อไม่มีกำลังซื้อนะครับก็ไม่แบ่งนะครับอ่า ถ้ามีกำลังซื้ออ่าพอใจก็แบ่งครับนะฮะเพราะว่าพระแท้หายากครับพระเก๊เยอะแยะนะครับ อ่า <coughs> สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวไปบรรยายต่อเลยนะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการให้เพื่อนหรือว่าคนหน้าเฟซของตัวเองนะครับ ดูคลิปนี้เพื่อเป็นวัคซีนนะครับก็แชร์ไปนะครับแชร์หรือว่า กดลิงก์นะครับคัดลอกลิงก์ไปวางนะครับ อ่า ไปต่อนะครับผม อ่า โอเคเมื่อกี้ก็ ไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับอ่าดูกันไปครับของแท้ของเก๊มีให้พิจารณานะครับ ดูกันไป อ่ามาดูตรงนี้ครับนี่ครับสำหรับคนที่ศึกษามาบ้างแล้วนะครับก็น่าจะดูออกนะครับว่าแท้หรือเก๊นะครับ นี่ ดูแบบ มวลสารผุดขึ้นมาแบบนี้นะครับสบายหูสบายตานะครับมีน้ำ มีความชุ่มฉ่ำมี เขาเรียกว่า หนึกนุ่มนะครับเขาเรียกนะครับ นะครับ ดูนะครับผม เห็นไหมครับของแท้นะครับเห็นไหมครับ นี่เนื้อ นี่อุณาโลมเห็นไหมครับขยักคมชัด ครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับหลักการพิจารณานี่อุณาโลมชัดเจนเนื้อหาพระเห็นไหมครับ พระเก่านะครับถึงจะมีการผุดขึ้นมาเป็นไม่ได้นะครับมวลสารนะครับ นี่ เห็นไหมครับตัวหนังสือเด้งๆนะครับเห็นไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าเนื้อก้นคกนะฮะเนื้อเขียวก้นคกนะฮะ มวลสารจะเม็ดใหญ่นะครับนี่เห็นไหมครับ นี่เนื้อพระจะไม่แห้งสากแห้งและแห้งแบบว่า เขาเรียกว่า แห้งจนเกินไปนะครับนี่เราจะดู เนื้อจะมีการยุบยับย่นเห็นไหมครับนี่ถ้าเป็นเนื้อแบบว่าตุ๊บตับนะฮะหรือก้นคก นี่เห็นไหมครับ หาชมที่ไหนไม่ได้นะครับ มันไม่ใช่หาง่ายนะครับสำหรับเนื้อก้นคกแบบนี้นะครับ มีน้อยครับ กลุ่มอื่นก็ที่สังเกตมาก็ไม่มีนะครับ นี่เห็นไหมครับมวลสารเม็ดใหญ่สวยงาม นี่ เห็นไหมครับ ถ้าคนศึกษาวัดระฆังมานะครับการลานเห็นไหมครับตาม ตามขอบที่ลานนะครับจะมีน้ำมันตั้งอิ้วอะไรพวกนี้นะครับเป็นตัวประสานนะครับ เห็นไหมครับ ดูพระแท้นะครับเห็นไหมครับก้านบงก้านบวกอวบอิ่มนะครับนี่ ถ้าองค์ไหนคมคมชัดๆก็จะมีเส้นขนานนี่ไหมครับนี่มีเส้นขนานตรงนี้ แล้วก็มีเม็ดตรงนี้นะครับ อ่า ถ้าเป็นบล็อกเหล็กนะครับบล็อกเหล็กก็จะมีแค่เส้นเดียวนะครับที่สังเกตดูนะครับ อันนี้บล็อกทองเหลืองบล็อกทองเหลืองแต่งส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วพิจารณานี่ ดูง่ายๆสบายตาครับพระแท้นะครับ นะครับเล่นพระเล่นเล่นพระผงก็ต้องดูมวลสารครับถ้าคุณไม่ดูมวลสารคุณก็พลาดนะครับ คุณก็ไม่สามารถที่จะซื้อพระได้ครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคุณก็เสียโอกาสในการซื้อพระนะครับ นี่ เห็นไหมครับพระแท้นะครับเนื้อหาเห็นไหมครับ ต้องให้คำตอบตัวเองให้ได้นะครับว่าพระแท้เนี่ยเนื้อหามันเป็นแบบนี้นะฮะเห็นไหมครับ นี่ ส่วนพระเก๊นะครับนี่พระเก๊ ดูนะครับพระเก๊เห็นไหมครับ ความคมชัดไม่มีนะครับ มีจุดตายหรือเปล่า ถ้ามีจุดตายบวมๆแบบนี้จบเลยนะครับ อุณาโลมไม่ชัดเห็นไหมครับ ขยักตรงนี้มีเส้นซ้อนเห็นไหมครับ มีเส้นซ้อนจากการถอดพิมพ์ นะฮะ นี่บวมๆเนื้อบวมๆตรงนี้นะครับ จบเลยนะครับ นี่เนื้อบวมๆตรงนี้จบเลยยาวๆแบบนี้จบเลยนะครับเล็กก็ได้นะฮะ ความคมชัดไม่มี เรียบร้อย นะครับของเก๊ก็คือของเก๊นะครับเห็นไหมครับ นี่หลังบวมเห็นแต่ไกลเลยนะครับคุณเล่นพระถ้าอยากเป็นเซียนต้องหัดสังเกตให้แม่นนะครับ นี่บวม มีเส้นซ้อน เห็นไหม ความตื้นเบอร์ดูแล้วไม่สบายตาเห็นไหมครับ เส้นก้านบัว นี่เรียวเล็ก เล็ก อ่าตัวนี้จะบวมเห็นไหมครับ นี่หลักการนะครับพิจารณา อ่ามาดูเนื้อดำนะครับเนื้อดำ อ่าเห็นไหมครับเนี่ยแค่พลิกไปพลิกมาเราก็ซื้อขายได้แล้วครับบางทีถ้าชำนาญนะครับ อุณาโลมคมชัดเห็นไหมครับ นี่ ขยัก ตัวหนังสือเด้งๆนี่ พิจารณา เนื้อหาพระเป็นมวลสารนะครับ ดูดูก้านบัวเห็นไหมครับก้านบัวล่ำๆนะฮะ ไม่รีบเล็ก องค์ไหนกดพิมพ์ชัดๆก็จะมีเม็ดเห็นไหมครับนี่มีเม็ด นี่ ส่วนใหญ่จะเจอพิมพ์บล็อกบล็อกทองเหลืองกับบล็อกทองเหลืองแต่งนะครับ คนที่มีพระแท้ก็ภาคภูมิใจครับนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าของแท้ไม่ได้หาง่ายๆนะครับ ก็ราคาแพงขึ้นทุกวันนะครับ ท่านไม่รีบศึกษาไม่รีบเก็บตอนนี้ท่านก็พลาดโอกาสนะครับ ที่จะได้เก็บนะครับเพราะว่า ยิ่งราคาเขาเรียกว่าระยะเวลายิ่งผ่านไปเรื่อยๆนะครับคนรู้มากขึ้นนะครับ คนดูเป็นมากขึ้นนะครับพระก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะเป็นกลไกตลาดนะครับ ดังนั้นใครมีพระแท้ไม่ต้องกลัวว่าขายไม่ได้ครับ ไม่ต้องกลัวว่าขายไม่ได้ครับแต่รอจังหวะนิดนึง รอจังหวะและโอกาสนะครับ พระแท้นะครับ การ นี่ วิธีการพิจารณาพระแท้นะครับหยิบขึ้นมาก้านบัวอวบอิ่ม มีโอกาสแล้วเราก็ไปต่อนะครับพลิกไปด้านหลังซิ อ่าเป็นไงบ้างคมชัดไหม ส่วนใหญ่เนื้อละเอียดจะคมชัดนะเห็นไหมครับอุณาโลมเป็นไงอุณาโลมมีความขยักไหม ตัวหนังสือเด้งไหม ดูไม่ยากครับ นี่เนื้อพระเป็นมวลสารไหม นี่มวลสารที่สวยนะครับฟูฟู ไหม นี่ครับ อ่า ให้ชมกันนะครับผมนะจะได้ไปดูพระตัวเองบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับอ่า ถ้ายังคิดว่าแท้อยู่ก็ ต้องตามสบายครับนะฮะ อันนี้ก็เป็นเนื้อปูนกินหมากนะครับ ปูนกินหมากนะครับ พระแท้นะครับที่ดูไม่ยาก สำหรับคนที่ศึกษานะครับ สำหรับคนไม่ศึกษาก็ เหมือนเดิมนะครับ อ่า โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับใครมีข้อสงสัยอะไรสอบถามพิมพ์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะจบไลฟ์แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับสมาชิกและบุคคลที่เพิ่งเข้ามาศึกษานะครับ บล็อกนี้ก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับพวก เขาเรียกว่าบล็อกมันมีบล็อกนี้นะครับเขาเรียกบล็อกเกรด A นะครับ ส่วนบล็อกเกรดต่ำอะไรพวกนี้นะครับ คุณก็ต้องไปดูเนื้อหาพระนะครับพิมพ์ทรงอีกทีหนึ่งนะครับ ลักษณะ แบบไหนควรเก็บแบบไหนไม่ควรเก็บนะฮะคุณต้องรู้ด้วยตัวคุณเองนะครับ อ่า อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็แบ่งปันความรู้เบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับ การดูพระเก๊เกรด เอ นะครับที่มีหมุนเวียนในตลาดนะครับใน Facebook หรือว่าตามกลุ่มต่างๆนะครับ ขายองค์ละห้าร้อย หกร้อย พันหนึ่งนะครับ แต่ว่าบางคนนะครับเสนอเป็นหมื่นเลยก็มีนะครับถ้าใครโดนเป็นหมื่นนี่ก็ถือว่าจุกนะครับซื้อพระเก๊ราคาแพง นะฮะ จุกเลยนะครับผมนะ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากเป็นเร็วนะครับนี่ผมแนะนำหนังสือเล่มนี้นะครับ ซึ่งผมเป็นคนเขียนเองนะครับ ในนี้ก็จะมีการสอนดูพระแท้พระเก๊แยกบล็อกแยกพิมพ์ และความรู้อื่นๆนะครับที่คุณอยากรู้นะครับปูพื้นฐานนะครับเกี่ยวกับปีหนึ่งห้านะครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ แล้วก็มวลสารทำจากอะไร ขั้นตอนต่างๆนะครับผมสรุปในนี้ให้แล้วนะครับ ทำให้คุณเรียนรู้เร็วและก็เข้าใจง่ายนะครับ จากที่คุณไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับปีหนึ่งห้านะครับ คุณก็เขาเรียกว่าได้ความรู้จากผมไปอย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกว่าเป็นหนังสือทางลัดนะครับสำหรับคนที่อยากเรียนรู้เร็วนะครับ เล่มหนึ่งก็ไม่แพงครับนะครับรวมส่งก็หกร้อยห้าสิบบาทเองนะครับ สำหรับความรู้ที่ผมแบ่งปันเนี่ยนะครับเห็นไหมครับภาพพระแท้นะครับ รวบรวมเป็น รวบรวมไว้ให้ดูเป็นเบื้องต้นนะครับนี่มีแนวทางให้ดู นะครับ ก็ มีพกติดไว้นะครับจำคำนี้ไว้นะครับดีกว่าไปเช่าพระกีนะครับพระกียังแพงกว่านี้นะครับแต่ไม่ได้ความรู้อะไรขายก็ไม่ได้นะครับ หนังสือได้ความรู้ด้วยนะครับได้ความรู้ซื้อมาขายไปได้นะครับ ลงทุนกับความรู้นะครับมีแต่ได้ตังค์นะครับนะ ซื้อหนังสือเล่มนี้นะครับคุณอย่าคิดว่าแพงนะครับถ้าคุณคิดว่าแพงเนี่ยซื้อพระเก๊องค์เดียวก็แพงนะครับนะครับ แถมไม่ได้อะไรด้วยนะครับนะฮะ ขายก็ไม่ได้นะครับถ้าคนรู้เขาก็ เขาเรียกว่าเขาเขารู้เนี่ยเขาก็ไม่ซื้ออยู่แล้วนะครับอ่า หนังสือเล่มนี้เนี่ยปูพื้นฐานให้กับมือใหม่นะครับความตั้งใจที่ผมทำก็คือต้องการให้มือใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาเรียนรู้นะฮะแล้วก็คนที่ต้องการ เสริมความแข็งแกร่งนะครับ หรือว่าความรู้ของตัวเองนะครับ เอาไปติดตัว ขนาดก็เท่ากับพกพ็อกเก็ตบุ๊กนะครับ พกพาสะดวกไม่หนักนะครับร้อยกว่าหน้านะครับ ร้อยกว่าหน้านะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ พกพาไปไหนก็ได้ คุณลงสนามคุณก็เอาตรงนี้ไปด้วยก็ได้นะครับ สมมติไปตลาดพระหรือว่าไปสนามพระ เอาพกไปเปรียบเทียบดูตำนงตำหนิจุดไหนของเก๊เป็นยังไงของแท้เป็นยังไงนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ ก็แนะนำนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ inbox สอบถามได้นะครับมีพร้อมส่งนะครับ อย่าคิดว่าแพงครับกับความรู้นะครับ ที่ผมเรียนรู้มามากกว่าแปดปีนะครับ ผมสรุปให้ในนี้หมดแล้วนะครับ เขาเรียกว่าทางลัดนะครับ ดีกว่าคุณไปศึกษาเองกว่าเมื่อไหร่จะเป็นนะครับ รอนู่นแหละครับถ้าคุณศึกษาเองคุณก็ต้องใช้เวลาหลายปีเหมือนผมอะครับนะฮะอย่างน้อยห้าหกปี แต่นี่คือหนังสือที่ผมสรุปให้แล้วนะครับ ความรู้การแยกบล็อกแยกพิมพ์ แยกพระแท้พระเก๊นะครับ สามารถ ใช้เป็นแนวทางได้นะครับ และก็เล่น พระให้ถูกทาง เก็บพระให้ถูกทางมีกำไรนะครับ คือเก็บพระเป็นนะครับ ยังไงคุณก็มีกำไรครับ แต่ถ้าคุณเก็บพระไม่เป็นคุณก็เจ๊งอย่างเดียวนะครับ อันนี้คำนี้นะครับ ใช้ในวงการพระนะครับ ถ้าเก็บพระแท้ยังไงก็ขายได้นะครับ มีราคา แต่ถ้าเก็บพระเก๊นะครับคุณก็ขายไม่ได้นะครับ ราคาก็เท่าเดิมนะครับ บางทีก็ขายไม่ได้นะครับ ขายไปก็อาจจะเสียชื่อเสียงนะครับ ขาดความน่าเชื่อถือด้วยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็เลือกเอานะครับ ว่าคุณจะเล่นพระแบบไหน จากเล่นพระให้ได้กำไรนะครับ คุณก็ต้องเก็บระยะยาวนะครับ ถ้าเก็บระยะสั้นคุณมีแต่ขาดทุนแน่นอนครับนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่ามันต้องรอเวลานะครับ การเก็บพระแท้อะไรก็ตามคุณต้องรอเวลานะครับ เราพึ่งพุทธคุณก่อนนะครับ พึ่งพุทธคุณเสร็จปุ๊บนะฮะถึงเวลาเนี่ยผ่านถ้าเก็งกำไรหรือว่าถ้าต้องการจะเก็บเพื่อลูกเพื่อหลานไว้เป็นมรดกแบบนี้ ยังไงคุณก็ชนะครับเขาเรียกนะครับ ถ้าภาษาเซียนก็เรียกว่าชนะนะครับ ถ้าคุณเก็บนานๆคุณมีแต่ชนะครับ เพราะว่ามันมีคนซื้ออยู่แล้วนะครับ แล้วที่สำคัญถ้าเราเก็บห้าปีสิบปีเนี่ย คุณคิดดูว่า คนเล่นเรื่อยๆนะครับจำนวนคนเล่นมากขึ้น แต่พระมีเท่าเดิมหรืออาจจะน้อยลงด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าไปต่างประเทศก็เยอะนะครับ ก็ราคาก็จะแพงขึ้นนะครับ มีการแข่งขันมีการซื้อขายกันนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ สนใจนะครับ ดูคลิปนะฮะหรือว่าไลฟ์ของผมอีกก็ติดตามกลุ่มไว้นะครับหรือต้องการจะแบ่งปันพระเครื่องกับผมนะครับ ก็ พยายามเข้ามาช่วงเย็นๆนะครับ ประมาณสักหกโมงห้าโมงหกโมงนะครับ เข้ามาดูกลุ่มนะครับ นะฮะ หรือติดตามทุกโพสต์ที่โพสต์นะครับผมโพสต์ไปก็ติดตามกันแล้วกันครับจะได้ไม่พลาดนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ครับก็ถ้อยคำใดๆหรือว่าเนื้อหาใดที่ไม่ถูกใจใครนะครับก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าจุดประสงค์ในการไลฟ์สดครั้งนี้นะครับเพื่อต้องการเผยแผ่ความจริงนะครับนะฮะแล้วก็เป็นวิทยาทานให้ทุกคนนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับสวัสดีครับ